สวัสดีครับพบกับแทนนะครับผมช่องแทนเธอเทิงกับหวยรัฐบาลนะครับผม สรุปล่างเอองวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับล่างจำได้ไหมที่มันจะมีสูตรเดินดีตั้งแต่งวด สี่ศูนย์สี่ เอ่อ สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู อ่าแต่อาจารย์จะให้ดูสูตรนี้ไปก่อนนะครับอ่าสูตรนี้ สามสี่ห้าเก้า จำไว้ว่ามันเนี่ยมันเดินดีที่สิบหน่วยบนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้เป็นตัวตัดสิบหน่วยบนแต่ถามว่าอาจารย์ทำไมเอามาดึงตรงนี้เหรอ เกี่ยวอะไรกับล่างไหมอ่ะ ถ้าล่างเลยนะ อาจารย์จะแปลงสูตรให้ดูปึ๊บ <coughs> ล่างนะครับล่างขอเป็นสิบล่างครับ นี่นะครับ จะมีสูตรนี้นะครับเอ่อนี่นี่นี่สองสามหกเจ็ดเนี่ยเดินดีที่สิบล่างนะ แต่งวดที่แล้วมันผิด ถ้ามันผิดแล้วกลับมาเดินเนี่ยสองสามหกเจ็ดต้องมาล่างตัวหนึ่งเออต้องมาที่หลักสิบหรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้นะครับผม แต่ว่ามัน เดินดีมากเลยนะที่สิบล่างนะครับผมอาจารย์ขอใช้สูตรนี้อาจจะเป็นหลักนะครับ กับสิบล่างอย่างเมื่อที่แล้วถ้าเก้า เก้ามาอาจารย์ก็คงจับไปสิบอยู่ดีนะครับ แต่มันออกหนึ่งเก้า นะ มาครับจำไว้นะครับสองสามหกเจ็ดนี่ ถ้าทำได้คือปักได้ก็คือจะอยู่หลักสิบล่างนะ แต่เราไปดูสูตรเออเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสูตรสูตรที่เราใช้นะครับผม เด่นล่างสองตัวมาตัวเนี่ย ถ้าใครจำได้นะ สูตรนี้อาจารย์ใช้มาตั้งแต่งวด สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับอันนี้สองสามหกเจ็ดนะครับ มาที่สิบล่างอ่าเดี๋ยวเราไปดู ขอเคลียร์แป๊บหนึ่งขอดูเด่นล่างนะครับเด่นล่าง อ่าขอโทษครับเด่นล่าง อืมต้องซ่อนสูตรนะครับไม่งั้นจะยาว พัวขึ้นมาอืมนี่ขนาดซ่อนแล้วนะ อ่าจำได้ไหมไอ้ที่สามศูนย์นี่นี่สูตรนี้นะครับ นี่เดินมายังไม่ผิดเลยนะเออตั้งแต่ศูนย์สี่สี่ศูนย์บุญเนาะเนี่ยตั้งแต่งวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ที่อาจารย์จับเอ่อเฉลยสูตรมาใช้นะครับ มันก็เดินมาตลอดงวดนี้มันได้สามศูนย์มาตัว นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่เดินนะครับงวดที่แล้ว ก็คือเดินมาตั้งแต่ศูนย์สี่นั่นแหละแล้วมันเพิ่งมาผิดเองงวดอะไรเนี่ยหนึ่งสองที่มันออกอะไรวะ อ่าที่มันออกแปดสี่นะครับ เนี่ยนะครับ เจ็ดแปดนะ สองสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมที่เหลือก็จะเดินเดินหยุดหยุดนะถ้าจากภาพรวมตรงนี้นะครับผม ไอ้สูตรนี้แปดเก้ากลับมาเดินนะครับอันนี้สูตรกลับมาเดิน อาจารย์จะไล่ดูที่สูตรว่าสูตรไหนมันกลับมาเดินเดินเดินหยุดหยุด อืม มันจะเดินหยุดเดินหยุด ถ้าเดี๋ยวขอเพิ่มนะครับถ้าไปที่สักยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด มียี่สิบหกอยู่สูตรหนึ่งนะครับที่เหลือจะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกมีอยู่สองสูตรยี่สิบหกนี่ก็คือสูตรสามศูนย์กับเจ็ดแปดนั่นแหละเออ ที่เหลือจะเป็นยี่สิบห้านะ มาเอาเท่าที่เห็นนะครับอาจารย์แคปภาพไว้หมดแล้วล่ะ นะ เด่นจากสองสูตรนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูภาพที่อาจารย์แคปไว้ แป๊บนึงนะครับอืม ไปที่ล่างใช่ไหมครับพวก นี่สองสูตรนี้นะครับผม สามศูนย์กับเจ็ดแปดเดินดีที่สุดจับเลยนะถ้าเด่นมันเป็นสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับก็จับตามที่เราเห็น ถ้ามันยังเดินอยู่นะครับสองสูตรที่ใช้นะครับล่างนะครับล่างล่างล่าง ก็จะมีสาม ศูนย์กับ เจ็ดแปดนะจับตามนี้ไปก่อนก็คือหนึ่งถ้ามันมาด้วยกันสามศูนย์นะครับถ้าไม่มาด้วยกันสามเจ็ด สามแปดนะครับ แล้วก็จะเป็น สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปดแล้วก็ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็จะเป็นเจ็ดแปดไปเลยอันนี้คือจับครบหมดแล้ว นะครับถ้าสองสูตรนี้เดินเลยนะ เน้นนะครับถ้าสองสูตรนี้เดินนะครับมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิด อันนี้ก็คือผิดเลยถ้ามันยังเดินต่อก็จัดตามนี้นะครับจัดตามนี้นะสามศูนย์นี่คือหมายความว่าไอ้เจ็ดแปดนี่ไม่มาเลยสามศูนย์มาด้วยกันส่วนไอ้เจ็ดแปดข้างหลังนี่ก็คือหมายความว่าสามศูนย์ไม่มาเลยเจ็ดแปดมาด้วยกันแต่สูตรที่เดินดีที่สุดคือสามศูนย์เน้นสามกับศูนย์ถ้าสามกับศูนย์มานะครับก็จะเหลือชุดที่มีสามกับมีศูนย์นั่นแหละอืมก็ตัดเจ็ดแปดออกไปนะครับผม แต้มอืมแต้มครั้งที่แล้วยังเดินดี อันนี้ดูนะอันนี้อาจารย์แคปภาพไว้นะครับผม อันนี้อาจารย์แคปไว้ที่เห็นไหม ที่ที่ในสูตรที่อาจารย์ว่าว่าอ่ามันเดินดีสิบแปดงวดที่สิบล่างนะครับงวดที่แล้วมันผิดไปมันมาเก้าก็จริงแต่ว่าทำไมเนี่ยงวดที่แล้วมันมีแปดสี่เห็นไหมอาจารย์ดึงแปดไว้หลักสิบเออ งวดนี้ถ้ามันผิดแล้วงวดนี้กลับมาแสดงว่าเนี่ยเรามีสามกับเจ็ดใช่ป่ะสามกับเจ็ดอาจจะอยู่หลักสิบ นะครับอันนี้คือความเป็นตามสูตรนะครับสามกับเจ็ดอาจจะมาหลักสิบอ๋อนี่ไปบนแล้วนะครับ นี่บนของอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ยังยังไม่เปิดเผยบนนะครับนี่ร้อยบน อ่ะนี่สูตรแต้มล่างครับแต้มล่างที่มันเดินอยู่นะครับผม เดี๋ยวมันดับนะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์หก สอง มันจะเหลือแต้มเด่นเนี่ยครับสามสี่ห้าแปดเก้า แต้มเด่นนะครับตัดด้วยแต้มนะอันนี้ถ้าไม่ตัดนะเหมารวมเหมายกเข่งก็จัดแบบนี้นะครับถ้าตัดด้วยแต้มนะครับเอาแต้มเด่นมาดึงนะครับแต้มเด่นนะครับ สามสี่ห้า แปดเก้าใช่ไหม อืม นะครับ แล้วอาจารย์มีแต้มอีกคือแต้มนี้อันนี้คือสูตรแต้มล่างนะครับอ่ะมันยังเดินดีอยู่แบบนี้คือมันจะอ่ะเขาเรียกอะไรวะ ถ้าแปดตัวนะครับ อืมที่จริงมันได้เจ็ดแหละแต่ว่าอาจารย์ขอดึงแปดนะครับมันจะดับ มันจะดับเก้าไปแต้มเก้าเนี่ยจะดับไปเลยเพราะมันจะเหลือแค่สามเนี่ยที่มันชนคือสาม สี่ แปด ห้าแต้มเด่นสุดตรงนี้มันคือห้าแต่ดูความเด่นของมันแล้วมันไม่มาเห็นไหมอืมเด่นสุดแล้วมันไม่มาเด่นรู้สึกเนี่ยจะจะเป็นสามตัวนี้นะครับเนี่ยสามตัวเนี้ยไม่มาเลยนะครับผมถ้ามันเหลือเด่นจริงๆมันจะเหลือสาม แปด สี่ตรงนี้ซึ่งมันไปชนกับไอ้สูตรที่สาม แปด สี่ ห้า เก้านะครับเก้านี้หายไปแล้วอ่ะเหลือสาม แปด สี่ ห้านะครับผม ถ้าจับไว้ก่อนนะแต้มสาม แปด สี่ ห้ามันจะได้สามศูนย์นะครับผมสามศูนย์ สามเจ็ดนี่หายไป สามแปดหายไปนะครับศูนย์เจ็ดหายไป ศูนย์แปด แล้วมันก็จะได้เจ็ดแปดออกมา ความที่มันอะไรรู้ไหมสามศูนย์เนี่ยมันมาคือสูตรเดียวกันมันก็ไอ้เจ็ดแปดนั่นก็ต้องผิดนะแล้วความที่มันเจ็ดแปดมาเนี่ยไอ้สามศูนย์ก็ต้องผิดนะครับแต่ถ้ามันมาได้คือสองสูตรคือศูนย์กับแปด สองสูตรผสมมันนะมันจะได้ศูนย์แปดออกมาตัวเดียว เอ่อไม่กำเขาเรียกว่าไม่ไม่อะไรนะไม่ระบุหลักนะครับศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ยมันจะเน้นมาที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ สามศูนย์คือสูตรใดสูตรหนึ่งผิดแล้วมันมาทั้งสองตัวได้ความน่าจะเป็นเป็นไปได้ไหมอ่ะ ดูจากสูตรเหรอมันมาพร้อมกันสองสองตัวเหรอเดี๋ยวแป๊บนะ เคยมาไหมสองเก้า เนี่ยสองเก้ามาแล้วมันก็มาเบิ้ล แล้วมันก็หนึ่งแปดเคยมาสองรอบหนึ่งแปดหนึ่งแปดใช่ไหม แล้วก็มาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสองสองมาสองเก้ามันก็เคยมานะไอ้สองตัวเนี่ยไอ้สูตรสามศูนย์เนี่ย เจ็ดแปดไอ้สูตรเจ็ดแปดแปดแปดนี่เบิ้ลแปดเก้านี่มาครั้งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเบิ้ลสองสองเบิ้ล ถ้าให้เด่นสุดนะ เด่นสุดจากกลุ่มเลขเด่นอันนี้คือเลขเด่นนะครับ เนี่ยหนึ่งกับแปดมาตัวนึง อ่ะเดี๋ยวจันขอเอาสูตรนี้ไปเข้าโปรแกรม โปรแกรม อภิโชคนะครับ เนาะ แป๊บนึงนะครับแป๊บท่านจะดูเด่นสองตัวมาตัว ต้องขยี้ครับหวยรัฐบาลกับหวยลาวสำหรับอาจารย์แทนต้องขยี้ครับ ง่ายๆไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะมันไม่ง่ายกับเราด้วย อ่ะดูเด่นนะเดี๋ยวอาจารย์จะซ่อนสูตรไว้ อืมเนี่ยเห็นไหม งวดที่แล้วงวดก่อนหน้าเป็นกองกันอยู่ตรงนู้น งวดนี้มันเด่นอยู่นี่ หนึ่งกับแปดนี่มาตัว ของเราถ้าสามศูนย์กับเจ็ดแปดมันจะชนที่แปดใช่ไหมดูสามเนี่ยมันสามลงมาอยู่ตรงเนี้ยเออมันก็ยังเด่นอยู่ในกลุ่มสามศูนย์เจ็ดแปดนั่นแหละแต่ถามว่าเด่นที่สุดสองตัวนะ หนึ่งกับแปดอ่ะสุดละ ที่สุดแล้วก็คือเนี่ย ถ้ามันยังเดินต่อทั้งสองสูตรจัดศูนย์แปดครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตามแต้มแล้วก็อะไรทั้งหมดเนี่ย เหมารวมไปก่อนนะครับอันนี้คือถ้ามาสองสูตรนะถ้าสองสูตรนี้ไม่มาเลยก็จบไปถ้ามาสูตรใดสูตรหนึ่งมันก็จะอยู่ที่สามศูนย์กับเจ็ดแปดแต่ถ้ามันมาทั้งสองสูตรผสมกันเนี่ยตัดด้วยแต้มเลยนะครับ มันจะมีศูนย์แปดใช่ไหม ระหว่างผสมคู่นะมันจะมีสามเจ็ด สามแปด นะครับศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดสามแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนี่ยมันตัดด้วยแต้มไม่ได้เลยนะครับสามเจ็ดนะครับมันจะกลายเป็นแต้มศูนย์ไม่เด่นนะครับสามแปดแต้มศูนย์ก็ไม่เด่นอืม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดไอ้แต้มเจ็ดก็ไม่เด่นมันเหลือตัวเดียวคือศูนย์แปดแปดศูนย์เพราะฉะนั้น ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งมาเดินต่อ เอ้ย ถ้ามันเดินทั้งสองสูตรนะครับถ้ามันยังเดินดีขอให้ภาวนาให้มันเดินดีต่อเนื่องก็คือ ศูนย์แปดแปดศูนย์ครับไม่งั้นเหมารวมยกเข่งครับ สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดแปดคือไม่ตัดด้วยแต้มเลยนะครับแล้วก็ถ้ามาตัดด้วยแต้มเน้นก็คือจะมีเน้นออกมาที่สามศูนย์ ศูนย์แปด เจ็ดแปดแล้วก็เน้นออกไปอีกทีหนึ่งขยี้เข้าไปครับให้มันเหลือชุดเดียวศูนย์แปดแปดศูนย์ครับ เราไม่พังเจ้าก็พังอืมถ้าเจ้าเจ้าไม่พังเราก็พังก็มีอยู่สองอย่างนะครับผมถ้าศูนย์มันเดินดีจัดนะไอ้สามศูนย์เนี่ยมันต้องมาตัวหนึ่งเพราะมันยังไม่ผิดเลยนะครับผม ฉะนั้นเด่นสามกับศูนย์นะครับถ้าให้เลือกตัดตามแต้มแล้วว่าศูนย์มันจะออกมาเด่นนะครับแต่ว่าถ้าไปจับสองตัวเด่นรวม มันจะกลายเป็นเนี่ยมันจะมีแปดเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นขยี้เข้าไปครับ เวลาซื้อหวยก็ อะไรนะเขาซื้อลอตเตอรี่อะเขาก็ขยี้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 ที่พื้นอะเวลาซื้ออะ <laughs> เขาเรียกว่าขยี้ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับรัฐบาลนะครับหวยรัฐบาลล่างนะครับแทนสรุปให้แล้วนะครับผมเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันก่อนเลยนะใครชอบชุดไหนนะครับเป็นเน้นเอาที่ศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดน่าจะมานะเนี่ย อืม ศูนย์แปดแปดศูนย์สวยแต่อีที่ที่อาจารย์คิดว่าถ้าสองสามหกเจ็ดนั้นมาหลักสิบไงอืมมันมาติดขัดตรงเนี้ยถ้ามันมาจริงได้มันจะเป็นสามศูนย์กับเจ็ดแปดถ้าสามกับเจ็ดอยู่หลักสิบอ่ะ ก็แสดงว่าสูตรใดสูตรหนึ่งมันมาสองตัวอืมเพราะแต้มมันจะไม่ได้เลยไม่งั้นถ้าผสมก็ สามศูนย์สามอ่าสามเจ็ดสามแปดนี่ แต่ถ้าเจ็ดอยู่หลักสิบเราก็ได้เจ็ดอะไร เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม ซึ่งแต้มมันไม่ได้เลย นะครับแต้มเด่นมันก็ตั้งห้าแต้มเนาะมันก็ยังไม่มีเด่นอยู่นั้นนั่นศูนย์แปดเด่นสุดแล้วครับโชคดีครับ พูดไปพูดมาก็ศูนย์แปดอยู่ดีแหละ